เออเออเจนี่ นำมาบ้ากะ
ใคร
นำมาจ้ะ เออโอชัวเคลกะ
ช่วยเคลียร์
เอามีวิลี
วิ
เอามีบ้าดำคอเนี่ยใครมาเล่นอะไรไม่รู้นะเหมือนมีลูกบอลนะ
คือนี่มา
ฮะ
คือนี่มา
ติ้งเนี่ยบ่ะนะครับ
เท่าไหร่
โอ้ย ใช่กูคุยอ่ะ
ไปบื้อเลตีนมา
อ๋อ
เมื่อกี้จะบอกไอ้อาจารย์ลูพี่ยังมาเดี๋ยวป้าไม่ท้อลูพี่ป้าไม่ท้อลูพี่ป้าไม่ท้อ
นี่กะ
นี่
เดี๋ยวบ้านนะกะ
อ่า
เดี๋ยวบ้านนะกะ
เดี๋ยว
อ่า เอ๊ะ
อ่ะบอก
เออ แล้วก็นั่นน่ะเขาจะรีบเลยนะ
เออ แต่เอ้ยอยู่เออเอาหนึ่งมั้ง
อืม
ตักลีเลยไม่ให้เอาหนึ่งมั้ง
อืม ที่แต่ละขี้หมอเออเออ อ่า ที่แต่ละขี้ว่ะ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับพบกับผมช่องแบกเป้ล่าผีนะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ย ไปหาน้องดาวยิ้มกับน้องจันสว่างน้องเก่งแล้วก็ น้องสามลักนะครับพี่ๆเนาะ ก็ ภารกิจของเราวันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยมาลุ้นกันนะแล้วก็ของฝากเนี่ยอยู่ในกระเป๋าของผมซึ่งเป็นของฝากจากแม่จันนะครับทุกคนครับนะก็ขอบคุณแม่จันมากๆเลยนะครับที่ส่งของมาให้เรากินนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้องๆแล้วก็รวมถึงถึงผมด้วยนะครับที่ส่งขนมนมเนยมาให้ผมกินนะครับแล้วก็ขอบคุณอีกท่านหนึ่งก็คือซึ่งจะชื่อว่า พี่เบนนะครับทุกคนเนาะแต่พี่เบนก็คอยสนับสนุนผมมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องร้ายเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนก็ขอบคุณพี่เบนมากๆนะครับนะขอบคุณมากๆครับพี่เบนครับเนาะที่คอย support แล้วก็สนับสนุนผมนะครับเนาะ ไม่ว่ายามทุกข์ยามสุขนะครับนะโอเคก็วันนี้ภารกิจของผมก็คือจะไปให้ของฝากจาก เอฟ ซี เนี่ยไปให้น้องๆนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆมาลุ้นกันนะโอเคเดี๋ยวไว้ไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่านะครับทุกคนครับไป let's go ทุกคนครับก็ตอนนี้ผมเนี่ยได้มาถึงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ บรรยากาศเนี่ยร่มรื่นแจ่มใสมากๆเลยนะครับ นะ คราวที่แล้วเนี่ยผมมาเนี่ยผมได้ยินเสียงคล้ายๆอะไรบางอย่าง ดังมาฝั่งนู้นนะครับพี่ๆแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับผมเนี่ยต้องรีบที่จะเดินทางกลับนะครับเพราะว่าถ้าได้ยินเสียง อะไรที่อยู่ในป่าแล้วมาร้องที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 หรือไม่ก็ ดังทีทีเนี่ย เราต้องระมัดระวังตัวนะครับ เพราะว่า มันเหมือนกับว่ามันแจ้งเตือนว่าแถวนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่าง นะครับมันแจ้งเตือนว่าที่นี่เนี่ยมันอันตรายดังนั้นแล้วเราก็ ถ้าได้ยินเสียงต้องระมัดระวังหรือไม่ก็ ถ้าหลบได้ก็หลบ ให้ไว นะครับพี่ๆนะแล้วก็สิ่งนี้ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่า มันคืออะไรนะครับ มันไม่ได้คืออะไรทั้งนั้นนะครับมันคือไคร่ร้างของคนเที่ยวป่าพวกนี้นะครับซึ่งลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ นะมันก็ผุพังไปหมดแล้ว ถ้าเทียบถ้านับอายุเนี่ยถ้าจะให้ผมเดาเนี่ย ก็อยู่ราวๆประมาณสัก ปีสองปีได้ละอยู่ราวๆประมาณสองปีนะโอ้โห ผุขนาดนี้ นี่ผุขนาดนี้ผมคิดว่าน่าจะสองปี ได้แล้วนะครับพี่ๆนะนี่นะครับ สองปีได้แล้วเพราะว่าถ้าหนึ่งปีเนี่ยมันไม่ขนาดนี้นะครับ มาสองปีจะสามปีแล้วก็ว่าได้นะพี่ๆนะดูสิผุพังไปหมดแล้วนะครับ นะแต่ว่าเชือกนี้ก็ยังแน่นอยู่ เชือกอะไรก็อ๋อมันเป็นเชือกยาง นะครับเป็นคนเที่ยวป่าที่มาซ่อมมาทำหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ นะ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยมาตั้งแคมป์มานอนที่นี่เหมือนกัน นะเพราะว่ามันมีสายน้ำลำธารไหลผ่านตลอดทั้งสายเลยนะครับเหมาะที่เรามาตั้งแคมป์นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยมาตั้งแคมป์ ที่นี่นะ แต่ที่นี่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยน้ำจะเต็มล้นเลยแล้วก็ผม เนี่ยเคยมาสร้างบ้านต้นไม้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นะแต่ว่าผุพังไปหมดแล้วนะครับดูลักษณะฝั่งนู้นนะทุกคนเห็นปะ นี่นี่ตรงนี้มันเป็นคล้ายๆบ้านต้นไม้นะครับเมื่อก่อนที่เรา เคยมา ทำบ้านต้นไม้นะครับทุกคนนะก็สมัยนั้นตอนนั้นก็ยังไม่ได้เจออะไรมากมายหลังจากที่เราไม่ได้มาถ่ายคลิปนานแสนนาน แล้วก็ห่างหายไปนานแสนนานเนี่ย ก็ พอบังเอิญว่าผมเนี่ยก็อยากจะมาเที่ยวบ้านต้นไม้แต่ว่ามาปุ๊บเนี่ยก็ได้มาเจอกับน้องๆนะออกมาจากปากถ้ำตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นคนป่าหรือไม่ก็คนเที่ยวป่าธรรมดาธรรมดานะ ก็ พอหลังจากที่ผมเห็นแล้วแกออกมาแล้วก็เข้าไปอีกแล้วก็หายไป ผมก็เลยสงสัยนะว่ามันคืออะไรผมก็ไปหาไม่เจอหลังจากนั้นผมก็ตั้งกล้องไปหลายๆจุดไปเลย นะพอตั้งกล้องหลายๆจุดไปเนี่ยผมก็ไม่ ผมก็ ไม่เห็นเขาออกมาแล้วก็หลอนเข้าไปในหายไปนะครับดังนั้นเลยมันก็เลยทำให้ผมสงสัยแล้วก็ ทำให้ผมได้รู้ความจริงนะครับนะ โอเคก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตที่จะมาตั้งกล้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบเดินทางกลับนะครั้งนี้หวังว่าคงจะไม่ต้องรีบแล้วนะไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ อืมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะพักผ่อนหย่อนใจสักครู่หนึ่งนะ หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆก็คงจะ ไม่
อ่าไม่อะไรอาวรณ์กับผมมากมายนะอยากจะให้ผมพักบ้างก็ได้นะ เอ้ย อ้าวอ้าวโอเค นะขอตั้งกล้องให้มันตรงแป๊บหนึ่ง อืมโอ้มีแดดส่องตรงลงมาสวยมาก นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะขอทำธุระแป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้ว่ากล้องเนี่ยจับ พวกเขาได้หรือเปล่าน่าจะได้แหละนะทุกคนนะแล้วก็ไปเถอะนะให้เรื่องราวมัน ผ่านไปผ่านมานะครับทุกคนนะเดี๋ยวมาดูกัน หลังที่ตั้งกล้องเสร็จแล้วไปทำธุระกลับมาเสร็จนะครับพี่ๆนะ
ฮะ
ไม่รู้ไม่ว่า
ฮะ
แค่ลูกเ
เออ นี่จะเปิดบ้าง ที่นั่นนะบ้าเปิดบ้ามา เออที่ไหนขี้มาอืมที่ไหนขี้นี่บ้า ที่ไหนเก็บอะไรยัง ไม่บ้า ฮะ
อืม
เอาเมียที่วิเลีย
ปวี
พอจื้อเจียมั้ง เออยังไงเนาะ มาใจกัน
อืม
นี่มาใจเออใจ มาดิบ้ากัน เออเออเจนี่ นั่นมาบ้ากะ
ใคร
นั่นมาจ้ะ เออโอ้โชคเลยอ่ะ
โชคเลย
เอามีวิลี
มี
เอามีบาดำคอเนี่ย
มีป้าเด้อ ป้าเด้ออะไร
น้อยชุ่มเลยเออ ช่วยโอเค ไม่ล่ะ ฮะ
ไม่
ชุ่มเลยก็จะช่วยโอเค ไม่ล่ะ
ไม่
ฮะ
ไม่
น้อยมีป้าเด้อป้าเด้อละละมาช่วยโอเคล่ะ
ป้าเด้อละ
มันเคยมัน
นั่นเลย
ชุ่มเลยมันนั่นเลยก็ ไม่ อ่ะ
ไม่
อยู่รู้หนึ่งก็บอกว่า
ไม่
ตีอ่ะ
นี่
ไม่ได้เราก็ต้องได้เนาะ อ่าขออนุญาตถ่ายแป๊บนึงนะเพ่ น้ำเนี่ยก็เย็นพอสมควรนะ อู้ ใครมาเล่นอะไรนี่ มันคล้ายๆลูก
เฮ้ย เนี่ยพอดู
ฮะ
เนี่ยพอดู
ฮะ
อยู่ที่กันเลย
ไม่กะ
นี่
ดูสิใครมาเล่นอะไรไม่รู้นะเหมือนมีลูกบอลนะ ฮะ
เธอนี่มาละ
ติ้งเนี่ยบ่ะนะครับ อี ก็ดูว่าอีกิ้วแล้วเนี่ยกิ้วแล้วเนี่ย เหมือนใครเอา
ตักนี่เนี่ยตักบุยคนเลอะเอาไปไหนมีหรอปะ แล้ว
อ๋อ
กล้วยดอกปู
นี่นะครับ ใครมาก็ไม่ใครมาเอามาก็ไม่รู้โอ้โห เหมือนใครมา มาช็อตปลาหรือเปล่า มาระเบิดปลากี่ชิ้นแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเป็นฝีมือ ของใครก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นะก็เอาเถอะ เราก็ ไม่ได้อะไรมากมายกับเขา นะพี่ๆนะเดี๋ยวขออนุญาตที่จะ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะ อ่า ก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นผมกับน้องดาวยิ้มนะครับ โอ้อากาศหนาวมาก ที่เรามา ที่หมูก็ ฮะ เนี่ย
เนี่ยเลยเฮลาไปปลอดมั้ง
ไม่ก็
ไม่
ช่วยเหรอ
ไม่ที่คือจะพอ
อืม เฮ้ย มันจะล้มลงเหรอ โอ้กะ มันก็ในที่ดีกว่า ในที่ดีกว่ามันก็เนี่ย
เออ
โอ้คือคือโอ้เวลาเขาเขาเขาเนี่ย โอ้เวลาโอ้พยา
เออ
อืม
ก็จะที่เจ๊เขียนเขาไป
อืม
วันนี้มีแต่ว่าเจ้าเลยเลือกเถอะใจเขียนท่อนะโอ้เพชรทุกคน ที่เราก็จะใจเขียนหนึ่ง
อ๋อก็นั่นเลือกชอ เออก็ดีเลย บรรยากาศสดชื่นมากมาก อืม อืมอืม
อืม
อยู่ได้นะกันเลย
ละ
มันที่น้อยอย่างค่ะ
ที่น้อย
ที่รู้แล้ว
พารุ
มึงอ่ะ
นี่
ผมถามว่าคิดถึงผมไหมเขาบอกว่าคิดถึงนะครับมากขนาดขนาดไหน ขนาดมาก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 นะครับนะ อืม ในรอบเว็บบัตรอ่ะช่วยกูคุยอ่ะ นะ ดอนให้ทอดนั่นตัวกัน
你这个也跳吧。
เหมือนพอนี่กี่หินเอออากิกูตัวเลียแล้วนี่หินอะไร
咦。
อ่ะก็เขากลับไปให้แล้วนะครับเสื้อผ้าที่เขา เอฟ ซี ส่งมาให้อ่ะเนาะพี่ๆ เขากลับไปให้แล้วนะครับ
我一来不就来来说，
เรียกมาหมอ ฮะ
一来不就来来说，
เรียกมา
来去吃。
เออชิชาอ๋อเออ เอาไปทำธุระส่วนตัวนะครับ รอข่าวอยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆ บรรยากาศในป่าเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะหนาวนะ ปกติอยู่ในบ้านหนาวนะครับพอมาอยู่ในป่าเนี่ยกับเครื่องแขนยาวเนี่ย มันก็หนาวแล้วนะครับพี่ๆมันก็เลยมาละ
啊，
ชิชา
没，
ชิชาครับ
哈，
ชิชา ฮะ
没了，
ชิชาชิชาครับ
七下，
อ๋อชิชา
没，
วิลลี่
没。
นี่ชานี่ชิชาบอลเราเอาฟุลุชิลุอ่ะ นี่ชิชาบอลนึกว่า ฮะ
那边那个那个，嗯，那边可炒不了的。
อืมเอาเนี่ย
你可炒个了，ไปบื้อคุเลยสิ嘛，
อ๋อ
那个叫吧，还阿家路边个也没得把没炒，路边把没炒，路边把没炒吧，
นี่กะ
นี่
เดี๋ยวกันนะกะ
อ่า
เดี๋ยวกันนะกะ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวยัง
นี่ ไอ้นี่ให้ไปเลย
เดี๋ยวให้เนี่ยทุบพอกันเลย
อ่ะไม่รู้เลย
อ๋อไม่รู้อ๋อ อยู่ดัดได้เห็นนะพี่ นะก็ นี่ก็จะเป็นของฝากจากแม่จานอีกแล้วนะครับพี่ๆโอ้ ฝากให้ใครเนี่ยฝากเขียนว่าฝากให้คนลับแลน้องดาวยิ้มน้องจันสว่าง แล้วก็น้องเก่ง แบ่งกันอ๋อให้แบ่งแบ่งกันนะครับทุกคน ซึ่งจะมี ขนม นี่นะครับพี่ๆนะ ขนมนี้มีเนื้อหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ แล้วก็ลูกอม ซึ่งลูกอมนี้ เอ่อ เป็นของฝากจากแม่จันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลูกอม
อะกลิกนี่ดูละ
เออ
เห็นมั้ย
อ๋อ ตัวดอก
อ๋อ
ก็สิก่อน
เราอยู่สิ
เดี๋ยว เอาให้ยาข้าวมาเออ
เอาเนี่ยเอาสิเลยแกเลยชอสินะมั้ยที่ตัวชอสินะมั้ยสิเลยมั้ย
เฮ้ยอะไร
เออ
นี่ว่า นะครับ เหมือนมีมีเนื้อสัตว์เนื้อกุ้งนะพี่พี่ มีเนื้อกุ้ง แล้วก็เนื้อปลาหมึก นะก็เขาน่าจะกินไม่ได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย เป็นดานมาเหรอ เป็นลูกอมหรือเปล่าหรือว่าขนมอะไรสักอย่างเนี่ยนะ เหมือนกันนะครับอย่างละสองนะครับนี้ สอง ลูกอมสองแล้วก็ขนมสอง แล้วก็ เกลือนะครับอ้าวเกลือ เกลือมาแล้ว เกลือนะครับ ก็ให้กับคนลับแลนะครับสองสี่หกแปดสิบ สิบสอง สิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ห่อ หรือไม่ก็สิยี่สิบสี่ถุงนะครับทุกคน นะ ก็ให้ไปแบ่งกัน ถ้าแบ่งกันสี่คนก็น่าจะตกอยู่ระดับประมาณเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบสี่ก็อยู่ระดับประมาณสัก สี่คนก็ห้าห้าห้ายี่สิบสี่ก็ประมาณตกประมาณคนละ หกหกถุงนะตกประมาณคนละหกถุง นะครับ สี่คนยี่สิบหกก็ตกประมาณคนละสี่ถุง เออหกถุงนะครับอ่า ก็เดี๋ยวผมจะเก็บคืนนะแล้วก็จะมอบให้กับน้องดาวยิ้มนะครับเพราะว่าน้องๆคนอื่นเขาไม่ได้ออกมานะครับพี่ อันนี้ของฝากจากเนาะแม่แม่จันนะครับ นะแล้วก็แม่จันก็ฝากของมาให้ผมด้วยนะครับซึ่งจะเป็น กาแฟนะครับทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ส่งกาแฟมาให้กินนะ แต่ว่า ผม <laughs> เดี๋ยว ก็ขอบคุณมากๆนะแต่ว่า ลองบอกก่อนนะครับว่าเดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยยังไม่รู้ผมไม่ไม่ดื่มกาแฟนานแล้วนะครับพี่ๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะดื่มนมพรุ่งนี้นะครับ นะเพราะว่ากาแฟเนี่ยผมเป็นโรคกระเพาะ มันก็เลยทำให้ผมดื่มไม่ได้นะครับทุกคน เนาะดื่มไม่ได้ เวลาผมดื่มแล้วผมเหมือนเลี่ยนๆยังไงไม่รู้นะครับก็ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ แจกให้กับ อ่า อ่าผู้ที่อยากจะกินหรือไม่ก็คนที่ซื้อ กินไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปแจกให้กับ คนพวกนั้นนะครับทุกคนนะ ก็อย่างไรก็ตามก็ต้องขอบคุณแม่จันมากๆนะครับที่ มีจิตใจเมตตาที่ดีแล้วก็มี น้ำใจแล้วก็มี ความเมตตา ต่อพวกเราทุกคนนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ แต่ว่า <laughs> ก็ กาแฟนี่ผมขออนุญาตนะครับขอขออนุญาตที่ไม่เป็นไรก็ แม่จันส่งมาได้นะแต่ว่าผม <coughs> ไม่ได้บังคับว่าส่งไม่ส่งเนาะ แต่ว่าลองบอกก่อนนะว่าผมเองก็ ไม่ได้ดื่มกาแฟมา หลายวันแล้วนะครับเนาะ เนื่องจากว่าผมเนี่ยก็เป็นมีโรค อ่ะเป็นโรคกระเพาะนะครับทุกคน <coughs> ดังนั้นผมกินไม่ได้ <coughs> กินแล้วมันทำให้สุขภาพไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะครับ ผมจะกินแต่นมนะก็ใครที่ได้ดูคลิปของผมเข้าป่านะ ก็ช่วงนี้ก็จะเห็นแต่นมสีขาวๆในขวดนะครับทุกคนนะ ก็ ก็ ก็อย่างไรก็ตามนะก็ต้องขอบคุณแม่จันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยเนาะ แล้วก็นี่ผมฝากให้จากน้อง ดาวยิ้มนะครับ แม่จันบอกว่าให้ ฝากเขาให้ไปแบ่งกันนะครับ อาวิกิเนดินโนสโกว่า
แม่
อีอีสัตว์เออคูโบ
แม่
วาราคูเออระบุเออระบุ วาราคูลาบุเนี่ยออกออกดิจิตอลว่า
แม่ แม่
อ่ะก็บอกบอกแล้วนะครับว่า เกลือของเราหกถุงแล้วก็ขนมก็ไปแบ่งกันกินนะครับ ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างแย่งกินกันไม่เอานะแล้วก็ถ้าวันใดวันหนึ่งผมเข้าไปในเมืองลับแลถ้าทุกคนเห็นถังขยะก็ น่าจะเป็น <laughs> ขยะขยะของ เอฟ ซี นะ อ่ะ แต่ว่าผมเข้าไปนี่ไม่มีขยะนะไม่มีเศษขยะนะ เนาะก็ไม่มีเศษขยะเขาน่าจะจัดระเบียบ บ้านหมู่บ้านของเขาอย่างดีนะ อาจจะเผาทิ้งหรือไม่ก็อาจจะทำสักอย่างหนึ่งนะ อ่ะ เอ๊ะ
อะบอก
เออ แล้วก็ลำธารนะครับตอนที่ผมเข้าไปเนี่ยลำธารเนี่ย ไหลมาแบบสวยมากๆธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากๆเลยไม่ ผมไม่รู้ว่าเป็นสายเดียวกันหรือเปล่า แต่ว่าต้นตอแรงขนาดนี้เนี่ยปลายเนี่ยมันน่าจะแรงนะแต่ว่าปลายเนี่ยมันน้ำหมดไปแล้วเห็นปะ น้ำแทบจะไม่มีเลยแรงมากๆเลยนะครับทุกคนแต่ว่าต้นเนี่ย ไม่ต้นก็ปลายนี่แหละปลายนี่ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่หรอกถ้าปลายเนี่ย ต้นเนี่ยน้ำน่าจะเยอะ แล้วก็ลงไปเนี่ยปลายเนี่ยน้ำจะเยอะ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นมากกว่าถ้าเป็นต้นในการลงมาเนี่ย อ่ะผมไม่รู้ว่าปลายหรือต้นนะแต่ก่อนที่ผมเข้าไปนะแต่ว่าป่าอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีใบตะไคร่น้ำที่พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี บอกนะก็ผมไม่เคยรู้ชื่อมาก่อนเลยนะว่าชื่ออะไรนะ ผมเพิ่งจะรู้นะครับว่าชื่อตะไคร่น้ำแล้วก็ซึ่งสามารถที่จะ บีบ ขย้ำขย้ำแล้วก็ซักผ้าได้ นะก็ผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะที่รู้แล้วก็มาบอกวิธีการใช้ตะไคร่น้ำนะว่าสามารถที่ซักผ้าได้นะก็ถ้ามีโอกาสผมเข้าไปเนี่ยผมจะลองใช้ดูแล้วก็พวกเขาเนี่ยไม่รู้ว่า
อ่าทำยังไงนะแต่ว่าเขาก็บอกวิธีนะครับว่าเขาเอาอาน้ำอะไรสักอย่างแหละแล้วก็เทแล้วก็เอามาซักธรรมดาธรรมดาแล้วก็ซักกับก้อนหินนะก็เกลี้ยงนะก็ไม่เหม็นอาบด้วย เวลาเช่กับต้นใบไม้อะไรก็ไม่รู้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะก็ไม่ได้สอบถามอะไรมากมายนะครับกลัวไม่ได้ออก มาจากนี่ที่นี่นะครับก็เลยสอบถามแค่ คืออะไรก็เขาก็บอกว่าเออแช่น้ำเพื่อมาให้เสื้อผ้าของเราเหม็นอับนะครับทุกคนจะได้เสื้อผ้าของเราได้หอมนะครับเนาะ อ่ะโม้มากเกินไป <laughs> ไม่จะขอนะ
มันไม่ว่า
อ่ะ
มันไม่ว่า
นั่นตัวก็ช่วยให้ป่ะ
ฮะ
นั่นตัวก็ช่วยให้ป่ะ
เฮบะ
บะมัมขอ
ฮะ
ไม่ขอ
ก็บูจะบ่มา
นี่ก็
นี่
มันละพัดที่
ฮะ
มันละพัดที่ <laughs> เพื่อจะมันยังมึงกันอยู่ขอ ฮะ
อืม
<laughs> นี่ก็
นี่
เดี๋ยวนั้นตักข้าวเลื่อนนี่นะบอลตักข้าวบอล
อีหยังวะ
ฮะ
อีหยังกะ
นี่ก็นี่ให้ก็หลอนนบีได้ป่ะ
ลีวะ
นบีได้ป่ะ
นี่
ดาบคุบะข้านบีป่ะ
เออ
ถามว่าผีสั่งเราไม่ไม่กลัวบ้างเหรอออกมาคนเดียวเขาบอกเขาไม่กลัวนะครับแล้วก็ ไม่ไม่มีอะไรให้ให้กลัวนะเขาบอก
อาจารย์ไม่เห็นหนึ่งบ่มา
ไม่ก็
นี่
หนึ่งว่ามาหนึ่งหนึ่งบางอย่าง
เออ
นั้นเราเขาจะปลิ้นเลยนะ
ตาเอ้ยอยู่ดเออเอาหน่ะมั้
อืม
ตักลีเลยไม่เอาหน่ะมั้
อืม
อาสิบลีมั้ไม่อาสิบลี
อ๋อมาเฮียติบลี
นี่
นี่ว่า
นี่
นั่นร้อนอ่ะคนนี้
เอาวะ
เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย อยู่นี่ มีก่อน ฮะ
มีวะ
ไม่ ฮะ เนี่ยเอออุเนี่ย
ฮะ
แล้วเขาเขาว่าเออเบอร์มันเนี่ย
นะ
ฮะ <laughs> นึกว่าขันตับไม่นอกเออวะบัญญัตินากีมันจะกลัวเจ้าดิเจ้าเราวะ
นี่
แต่มันจะกลัวก็บะดเว วะ
ไม่
หมอ
ไม่
อืม อาคูนี่เนาะ เออมันเนี่ยชื่อมันเนี่ยจะชื่อมันเนี่ยจริงมั้
ไม่
ตับไม่นอกเออวะ
ไม่
เดี๋ยวก็ได้แบบเรื่องถอดกีถอดกีอะไรอย่างเงี้ยแก เนี่ยทำไม
ฮะ
ก็ได้นากีก็
ว่าเป็นกี่มั้
ว่าได้ยังกี
นี่
ไปชี้เหรอ
เนี่ยวะ
ฮะ
เนี่ยวะ
เบื่อ <laughs> อ่ะถอดกี้แล้วกันหมอ
นี่
หน้าที่แต่ละที่เรามองจะ
นี่
อ่ะก็ขออนุญาตที่จะเดินทางกลับแล้วนะครับมาส่งขนมให้เขาเฉยๆไม่รู้ว่าเขาแบกได้หรือเปล่าเขาน่าจะแบกได้นะ ที่แต่ละขี้หมอเออเออ
อืม
อ่า ที่แต่ละขี้วะ
อืมกินแล้ววะ
เออ จะเจอจะได้วะ เออเออ
เดินทางกลับแล้วส่วนผมเองก็ต้องเดินทางกลับเช่นกัน นะครับ ก็ เอฟ ซี ส่งของมาให้ผมก็มาให้เฉยๆนะ ถ้า เอฟ ซี ไม่ได้ส่งของมาให้ผมก็ไม่ได้มาให้นะทุกคนเพราะว่า บางครั้งผมก็เข้าป่าที่อื่นบ้างนะก็เลย เหนื่อยล้ากับ เอ่อ การเข้าป่านะผมคิดว่าชีวิตผมเนี่ยทั้งชีวิตนี้ ผมน่าจะอยู่ในป่าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีคำว่าเข้าในเมืองหรือไม่ก็ไปเที่ยวในสถานที่ที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะประเทศอื่นหรือไม่ก็ในสถานที่อื่น ที่แบบมันไม่ใช่ บ้านเกิดเมืองนอนของผมนะ ผมว่า ชาตินี้ผมเองก็คงน่าจะไม่ได้เที่ยวแล้วแหละ ผมน่าจะได้เที่ยวในป่าเข้าป่าเที่ยวป่า เที่ยวป่าเข้าป่าพวกนี้นะครับ ก็สถานที่อื่นก็คงน่าจะไม่ได้เข้าแล้วแหละนะ ก็เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เราก็ต้องทำสิ่งนี้ให้เต็มที่นะครับ นะ ถึงแม้ผมอาจจะไม่เก่งในหมู่ในเมืองพวกนี้ อย่างน้อยๆผมก็ชำนาญในเรื่องป่า นะครับไม่ว่าจะฤดูฝน ฤดูร้อนฤดูหนาวทำยังไงก็ได้เอาให้ชีวิตมันรอดแล้วก็ใช้ชีวิตยังไงในป่าให้มันรอดนะครับทุกคนไอ้นั้นก็เริ่มที่จะชำนาญแล้วนะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมคิดว่าจะเดินทางกลับบ้านแล้วดีกว่านะครับนะถ้าถามว่าในป่ามีสิ่งอะไรมากมายอันตรายไหมมันก็มีนะครับแต่ว่า ทุกอย่างก้าวก็ไม่ต้อง ประมาทแค่นั้นก็ปลอดภัยแล้วนะครับนะประมาทไม่ได้นะครับ เนาะโอเคเดี๋ยวไว้พบกันในคลิปหน้านะเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม